สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza วันนี้เบสกลับมากับการรีวิวแบบ full step เลยนะคะสำหรับคนที่ติดตามเบสนะคะ ทุกคนก็รู้ว่าเบสเนี่ยเพิ่งซื้อแปรงจาก Zoeva มาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ นั่นคือซื้อทั้งเซตแล้วก็ซื้อเซตใหญ่เลยนะคะ นั่นคือ Makeup Artist Zoe Bag นะครับผู้ชมวันนี้ไปเอามาใส่แก้วนะครับ ปกติแล้วมันจะให้มาพร้อมกับกระเป๋าอะไรประมาณนี้เลยเป็น Makeup Artist Bag นะคือประมาณว่าคุณไปท่องเที่ยวคุณไปทำอะไรเนี่ยก็พกกระเป๋านี้ไปนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเอามาใช้นะคะ เราก็เลยแกะเขาออกมาแล้วก็เสียบไว้ในกระป๋องแปรงหรือว่าเสียบไว้ในแก้วเพื่อสะดวกในการใช้มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เบสจะมาทดลองใช้แปรง Zoeva เซตนี้ทั้งหมดให้คุณผู้ชมดูนะคะ เท่าที่เบสจะหยิบใช้แล้วก็แต่งบนหน้าเบสในวันนี้นะคะ ซึ่งก็มีหลาย ๆ อันแล้วก็ได้แนะนำคุณผู้ชมไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าทั้งเซตนี้เนี่ยมีอะไรสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอนั้นเดี๋ยวเบสจะลิงก์ให้คุณผู้ชมข้างล่างนะคะ เข้าไปดูวิดีโอนั้นแล้วคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าในเซตนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะเป็นการ demonstration จะเป็นการสาธิตทั้งหมดในการแต่งหน้าแล้วก็ใช้แปรงเซตนี้นะคะ ใครที่เพิ่งมาดูน้องเจนเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรก ๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ เอาโอเคค่ะ ขยับกันเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ ให้มันเห็นเต็มตากันเลยนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะคะไปขอหยิบแปรงที่เป็น face brush ก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะได้แบบว่าง่ายในการที่จะ control face brush ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรามีแปรง face brush ถึง สิบ อันที่เราจะเอามาใช้กันในวันนี้นะ เดี๋ยวเบสจะมาให้คุณผู้ชมดูนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทุกขั้นตอนเนี่ยเบสมักจะเริ่มจากตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นของโปรดที่เบสใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ Mina The Matte and Smooth Face Primer นะคะ ซึ่ง Face Primer ตัวนี้สำหรับเบสเนี่ยเบสรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ White Sale ที่เบสบอกคุณผู้ชมทุกครั้งเวลาเบสใช้เนี่ยเบสจะให้ความรู้สึกว่าแบบคุณผู้ชมดูทีว่าแบบมันแบบเนื้อมันดีมากๆเลยเวลาสมมติเราทาไปบนหน้ามันก็smooth ผิวเราได้ดีนะคะคุณผู้ชม ให้ผู้ชมดูเห็นไหมว่ามัน smooth รูขุมขนเรา แล้วก็รู้สึกว่ารูขุมขนเราเนี่ยมันถูกสิ่งนี้ cover ไป แต่ว่ามันก็ไม่ได้อุดตันรูขุมขนก็คือยังชอบอยู่นะฮะคุณผู้ชม ในเซตนี้มีแปรงสำหรับการลงรองพื้น สาม อันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็ หนึ่งสองห้า นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ stripping brush นะคะ และ สอง อันนี้เป็นลักษณะของ buffer brush นะคะ อันหนึงเป็น define อันนี้เดี๋ยวเบสจะใช้เก็บรายละเอียดตรงนี้นะ แล้วส่วนอันนี้เบสจะใช้ลงทั่วหน้านะคะคุณผู้ชม วันนี้รองพื้นที่จะเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นนี้เลยค่ะ Foundation จากแบรนด์ Anastasia นะคะ เป็น Luminous Foundation ค่ะ เขาออกคอนซีลเลอร์เบสอยากลองคอนซีลเลอร์มากแต่รู้สึกว่าแพ็กเกจคอนซีลเลอร์เนี่ยมันไม่ค่อยจึ้งไม่ค่อยสวยรู้สึกว่าแบบเราไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบดำๆ cover เยอะเดี๋ยวขึ้นรูปให้คุณผู้ชมดูนะ ก็เลยแบบ ยังไม่ได้ซื้อมานะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวปั๊มตรงนี้ไปสองปั๊มนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวใช้แปรงหนึ่งศูนย์สี่อันนี้ค่ะ buffer นะคะ buff ลงไปบนหน้าเราค่ะ แปรง buffer ก็คือแปรงที่ทุกบ้านต้องมี เพราะว่าเวลาการแต่งหน้าแปรง buffer คือลงรองพื้นได้สวยแล้วก็เรียบเนียนนะคะ
El son cubano.
ชอบรองพื้นนี้อยู่นะ เป็นรองพื้นสำหรับคนที่ชอบแบบผิว glow glow ผิวใสๆอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคลืมบอกคุณผู้ชมว่าแปรงนี้คือแปรงแบบ Duo Fiber นะ ดังนั้นแล้วมันก็เป็น synthetic brush อันหนึ่งที่แบบคุณควรมีนะคะ แต่เบสรู้สึกว่ามันต่างจาก Sigma ที่เบสมียังไงรู้ปะ Sigma ด้ามมันจะไม่อ้วน แต่ว่าอันนี้ด้ามมันจะค่อนข้างอ้วนสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดมือสำหรับการใช้ด้ามอ้วนนะ แต่เบสว่ามันก็โอเค แต่มันอาจจะหนักไปนิดนึงนะ ถ้าเขาทำเบากว่านี้อีกก็น่าจะโอเค รอบเดียวเห็นไหมทั่วหน้าใช้แค่เมื่อกี้เนี่ยใช้รองพื้นอันนี้แบบสองปั๊มแล้วก็ ทั่วหน้าเลยนะคะคุณผู้ชม ต่อไปเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์วันนี้เบสใช้คอนซีลเลอร์จากแบรนด์ Chanel ค่ะ เป็น Le Correcteur de Chanel นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์โปรดอีกอันหนึ่งค่ะ ไปที่แปรงอันนี้นะคะ Define นี่ค่ะ Buffer ค่ะ แปรงหนึ่งศูนย์สามนะคะ อันนี้มันจะเข้าพวก detail อะไรได้แบบได้ดีกว่า เนื่องจากว่ามันเป็นด้ามตัดเฉียง detail อะไรแบบนี้มันจะเข้าได้มากกว่าแปรงอันเมื่อกี้ ซึ่งถามว่าแปรงที่ลงรองพื้นได้ไหมได้เหมือนกัน แต่เมื่อกี้เป็นสาธิตให้คุณผู้ชมดูโดยการใช้แปรงหนึ่งศูนย์สี่ใช่ไหมลงทั่วหน้าแล้วก็เอาหนึ่งศูนย์สามเนี่ยมาลง ตามจุดต่างๆ
Ah, qué bueno.
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเบสจะเก็บรายละเอียดบนใบหน้าเล็กน้อยด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้เบสเลือกใช้คอนซีลเลอร์จากแบรนด์เอ่อมีน่านะคะ เป็น The Full Concealer ค่ะ สี สามศูนย์ห้า นะคะ อ่ะ ลืมบอกเมื่อกี้ เอ่อ อันนี้รองพื้นอนาตาเซียของเบสสีนี้นะคะ เดี๋ยวใครจะถามก็สี เอ่อ สามห้าห้า เอ็น นะคะคุณผู้ชม คอนซีลเลอร์ค่ะ เดี๋ยวใช้แปรงอันนี้นะคะ เป็นแปรง เอ่อหนึ่งหนึ่งสี่สอง concealer buffer นะคะ ก็จะ buff concealer ไปตรงที่ที่มันจำเป็นต้องทาคอนซีลเลอร์ แต่จริงๆแล้วอนาตาเซียเมื่อกี้อ่ะก็คือปกปิดดีมากๆแล้ว และคอนซีลเลอร์ก็เหมือนเป็นสิ่งที่ ไม่จำเป็นต้องใช้มาก แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็แปรงนี้ ช่วยคอนซีลเลอร์ได้ คอนซีลเลอร์นี้แบบเหมือนเคยใช้ของ แม็ก แต่ว่าแบบดิฉันรู้สึกว่าอันนี้แบบดีกว่า แม็ก อะชอบมากกว่านะฮะคุณผู้ชม ก็ใช้กับแปรงอันนี้มาค่ะอันนี้นะคะเมื่อกี้ หนึ่งสี่สอง Concealer Buffer นะคะ คุณผู้ชมคะจริงๆวันนี้มีแปรงอยู่อันนึงที่แบบรู้สึกอยากลองแล้วก็อยากได้มากเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้แปรงลักษณะแบบนี้หลายอันแล้ว แล้วประทับใจมากนะคะนั่นคือแปรงหนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะเป็น Face Shape ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ คือเบสอะอยากจะเอามาใช้กับครีม product นะฮะ ซึ่งวันนี้เบสหยิบ Soloitan de Chanel มาใช้นะฮะ ก็เป็นครีม bronzer ที่ชอบมากเพราะว่ามันให้ธรรมชาติ อย่างที่บอกคุณผู้ชม ฉันก็จะ dip เขาลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เขาติดขึ้นมาบนแปรงแบบนี้ แล้วก็ไปค่ะ Soloitan de Chanel เนี่ยเป็นครีม bronzer ที่เอาจริงๆไหมอ่อนที่สุดในครีม bronzer ทั้งหมดที่เราเคยลองและเราเคยมีมา แต่เป็นครีม bronzer ที่สวยที่สุด เพราะว่ามันบิ้วได้และมันไม่เป็นปื้น คือเป็นงงอ่ะ ไม่ออกสีสักเท่าไหร่นะ แต่คือแกรู้ป่ะว่า คือมันสวยสุด งงมาก ปะแทบจะไม่ออกสีเลย แต่ว่าเวลามันบิ้วมันสวยอ่ะผลิตภัณฑ์ครีมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเช็ดทั่วหน้าด้วยแปรงอันนี้นะคะผู้ชมเป็น The Powder นะคะ แปรงเบอร์อะไรอ่ะหนึ่งศูนย์หกอันนี้นะคะ วันนี้แป้งที่ใช้แน่นอนค่ะ แป้งของ Inglot ค่ะ แป้งอันเดิมที่ชอบมาก Inglot คือแบบดีอ่ะ คือกลับไปดูในเว็บไซต์มันไม่มีแล้วนะครับผู้ชมก็ไม่รู้ว่าถ้ายังมีที่เคาน์เตอร์หรือว่ามีที่ไหนเนี่ย คุณควรลองนะโอ้แปรงนุ่มนิ่มละมุนหน้ามากนะฮะ จริงแต่ว่ามันต่างกับแปรงยี่ห้ออื่นไหมที่เป็นแปรงลักษณะแบบนี้ก็ไม่ต่างนะคะ แต่ว่าคือมันก็มาทั้งเซต แล้วก็สำหรับคนที่แบบอยากมีแปรงทั้งเซตหนึ่งเซตก็คืออันนี้เป็นเซตที่คุ้มในการลงทุน
Esto es pa' que te enteres, esto es el detalle, si caliente está la acera.
จริงๆนะมีแปรงลักษณะแปรงแป้งอ่ะหนึ่งก็คือแปรงนี้นะคะ นุ่มเหมือนกันนะได้ลองทัชไปบนหน้าก็คือใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองลองทาดูนิดนึงเนี่ยนุ่มแล้วก็นิ่มละมุนเหมือนกัน แป้งแบบนี้ทาแป้งฝุ่นสวย ส่วนแบบนี้ถ้าคุณทาแป้งผสมรองพื้นอ่ะ จะสวยมากๆเลยอุ้ยนุ่มนิ่มมาก เลิศมากนะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะ คุณผู้ชมเหลือสีสันบนใบหน้าบางอย่างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเบสจะขอไปทำงานตาเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาสีสันบนใบหน้านะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มงานตาทุกอย่างนะคะ เบสหยิบแปรงอันนี้มาค่ะ Cream Shader เดี๋ยวจะมาใช้ทานี้นะคะ Define Your Artist เป็นในส่วนของ Eyelid Primer จากแบรนด์ Morphe เป็นอันเดิมที่ใช้ประจำประจำอยู่แล้วนะคะ
Más caliente está la calle.
ตื่นเต้นที่สุดก็คือแปรงตา เพราะจริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีแปรงตาดีๆ แล้วก็ราคา ไม่ค่อยมีแปรงตาเป็นชุดอะแต่ครั้งนี้คือแบบจัดมาทั้งเซตเลยนะคะ มีทุกไซส์ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากอันแรกนะคะ เป็น สองสองสอง ค่ะ เป็น Lux All Over Shade นะคะคุณผู้ชมเป็นแปรงลักษณะแบบนี้ วันนี้ไปใช้ palette จาก Huda Beauty นะคะ เป็น Nude New Nude นะคะ สีสวยชอบสีนะคะ เบสใช้สี Play ไปก่อนอันดับแรกนะคะ สี Play ก็คือ สีสีนี้ค่ะ
Dile a
คุณผู้ชมแปรงที่แบบพอดีเบ้าตาฉันมันหายาก ซึ่งน้องคนนี้ทำได้ดีพอดีเบ้าตาฉัน
Catalina que te compro un guayo, que la yuca se me está pasando, pero que llamen a los bomberos.
เมื่อก่อนเนี่ย ไม่ชอบแปรงแบบสั้น แต่ว่ามีอยู่ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ คือพอเราใช้กระจกมือถือ แล้วเราใช้แปรงแบบยาวใช่ไหม แปรงมันชอบไปกระทบกับกระจกอะแล้วมันเกลี่ยยาก แต่ว่าอันเนี้ยพอเป็นแปรงแบบสั้นรู้สึกว่าถ้าเป็นแปรงตามันจะเกลี่ยง่ายกว่านะคะ แต่แปรงแบบกับหน้ายางชันเดียนก็ยังชอบแปรงแบบยาวนี่ก็งงเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเบสขอเริ่มจากแปรงในส่วนนี้นะคะ เป็น Lux Soft Crease ค่ะ จะคัดเบ้าเบาๆนะคะ โดยใช้สีที่ชื่อว่า um Tickles นะคะ สี Tickles คือสีตรงกลางนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ
Que el negro se está quemando.
คือเราก็ถามพี่เพื่อนๆหลายคนว่าแบบ แปรง Zoeva มันเป็นยังไงหลายคนก็บอกว่าไอ้แปรงขาวๆแบบนี้เนี่ยมันจะพังง่าย เพราะว่ามันเป็นแปรงขนสัตว์นะฮะ มันก็เลยพังง่าย ซึ่งเราก็แบบเออก็จริงนะ เพราะว่าเราก็จริงๆเราเองก็มีหลายแบรนด์ที่เป็นแปรงขาวๆแบบนี้ แล้วก็มันก็จะบานใช่ไหม ซึ่งอ่ะก่อนซื้อเราก็ศึกษาแล้วเราก็ต้องทำใจไปหนึ่งแล้วว่าเออมันอาจจะพังได้นะคุณ รู้สึกว่าแปรงอันนี้มันจะแบบอันเล็กๆ อารมณ์แบบ แปรงอันนี้ ของ บี เอส Cosmetics อะ คล้ายกันแต่ว่าแปรง Zoeva จะมีขนเยอะกว่านะคะคุณผู้ชม ไปใช้กระจกมือถือดีกว่ามันจะง่าย
Suena los cueros, Richard. Dale duro, que se rompa.
ต่อไปใช้แปรงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นแปรง ลักคลีตค่ะ แปรงทำคลีตตานะคะ เบสจะขอใช้กับสีที่ชื่อว่า Trace นะคะ หยิบให้คุณผู้ชมดู สี Trace ก็จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมาตรงนี้ฮะ สีออกม่วงๆเข้มๆนะฮะ คือเป็นว่าทุกอันเวลาเขาจะก่อนจะขายเนี่ย ผู้จัดจำหน่ายหรือว่าแบรนด์เองก็คือต้องลองมาแล้วว่าหนึ่งคือมันต้องใช้ได้จริงนะฮะเหมือนเหมือนเหมือนลิปของเบสเองเนี่ยกว่าที่เราจะผลิตออกมาเราก็ลองมาเยอะมากแล้วก็ใช้มาเยอะมากๆเลยก็เลยก็นะฮะก็ผลิตออกมา
Ave María Morena. Qué cosa, qué cosa más verdadera.
โอ้โอเคนะแบบสร้างครีตานะฮะจะกลับไปที่แปรงอันแรกที่เราใช้นะไปใช้สีทิเกิลที่เราใช้ตอนแรกมาเบรนทุกอย่างให้เข้ากัน
Sibimbara, sibimbara, sibimbara.
เดี๋ยวเบสขอใช้แปรงอันนี้นะคะ Luxe Petit Crease นะคะ กับสีที่ เข้มกว่านั้นนั่นก็คือ Love Bite ค่ะสีม่วงนี้เลยนะคะ
Oye, pero mira, qué sabrosura. Sada bribita.
และฉันจะใช้แปรงอันนี้เป็นในแปรงส่วนของ Lux Soft Definer นะคะกับสีที่ชื่อว่า Teddy สี Teddy ก็คือสีนี้เลยล่างสุดนะ จุ่มไปเลยค่ะแล้วเอาสี Teddy มาทำอะไรคะสี Teddy มาตรงนี้ค่ะข้างบน ให้ทุกอย่างมัน soft แล้วก็ คัดห่างออกไป เห็นไหมมันจะดู soft ขึ้นเพราะว่าสี Teddy เป็นสีที่ค่อนข้างจะ ประมาณนี้นะฮะ โอเคค่ะคุณผู้ชมแปรงอันเล็ก Petit Eye Blender นะคะลักษณะแบบนี้ค่ะที่มันเป็นลักษณะของ Dual Fiber นะคะในเบอร์สองสองสามนะคะประมาณนี้กับสีที่ชื่อว่า Trace นะคะสีชื่อว่า Trace แล้วมาทำอะไรลากข้างล่าง
Voy por la caliente
หลังจากนั้นใช้แปรงอันนี้ค่ะ Lux Pencil กับสีที่ชื่อว่า Secret นะคะแล้วก็ลากตรงนี้ค่ะ
caminando con mi gente. Oye, camina.
ฉันถือว่าฉันได้แปรงครบแล้วก็ฉันต้องใช้มันให้ครบทุกอันนะคะก็ยังเหลือแปรงไม่กี่อันที่เราไม่ได้ใช้หรอกนะฮะคุณผู้ชมต่อไปค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นสี shimmer นะคะเบสใช้ Lux Smoke Shader นะคะสีที่เบสจะใช้จะเป็นสี เอ่อ Craft Craft อ่านว่าอะไรอ่ะ Craft สีนี้ นะฮะ
Escucha lo que te digo y lo digo a mi manera. Si caliente
นะคะ แล้วก็ไปใช้แปรง สองสองแปด Luck Crease เนี่ย กับสีที่ชื่อว่า Tickle
está la calle, más caliente está.
โอเค คุณผู้ชมคะดิฉันขอปัดมัสคาร่านิดนึงค่ะ วันนี้มัสคาร่าที่หยิบมาเป็นมัสคาร่าจากแบรนด์อีเลียนะคะ โอเค ฉันอยากจะถามคุณผู้ชมนะคะว่าคุณซื้อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า Lash Curl คือที่หนีบขนตา คุณซื้อที่หนีบขนตายี่ห้ออะไรแนะนำกันเข้ามาฉันอยากลอง
Pa' la calle a guarachar, ven para que lo bailen, el negro te está invitando, ven solita que te llamo, a la calle a vacilar. Do, re, mi, fa, sol, la, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, sol, la nota musical.
อ่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับตา ตอนนี้เหลือหน้าสำหรับแปรงสามอันนี้ที่เดี๋ยวเราจะมาใช้กันนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้เป็น Lux Face Paint ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็น Lux Sheer Cheek ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Lux Highlighter นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ แปรงนี้คืออยากได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อวันนี้ก็ซื้อมาทั้งเซ็ตแล้วก็มาลองใช้กันนะคะ วันนี้ใช้บรอนเซอร์จาก Jouer Cosmetics ค่ะ เป็นในส่วนของตัวนี้เลยค่ะ Medium to Tan นะคะ ใช้สีนี้เอาจริงๆไหมฉันไม่เคยมีแปรงแบบนี้เลย แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ใช้แปรงแบบนี้ทาหน้าเฮ้โอเคอยู่นะ ไม่เคยใช้ feeling โอเค feeling เหมือนคุณ paint อะอ๋อ ก็แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ปัดไปอย่างนี้ก็ได้นะ เออ เนี่ยอเนกมาก อ่ะ ทาไปข้างล่างนะ ข้างล่างคุณก็ปัดไปอย่างนี้เลย เออ อเนกประสงค์ ปกติใช้แปรงเป็นพุ่มๆเนาะในการปัดใช่ไหม แต่วันนี้อ่ะแปรงค่อนข้างที่จะพิเศษสำหรับฉันเหมือนกัน เพราะฉันก็ไม่เคยมีแปรงลักษณะแบบนี้เหมือนกัน เอาใช้ทาไปอย่างนี้ได้เลย โอเค โอ้ my goodness โอเคนะ โอ้ โอเคอยู่นะ โอ้ลดดีนะฮะ ต่อไปค่ะวันนี้นะฮะ blush on ก็จะใช้เป็นในส่วนของ Rose Gold Blush Duo จากแบรนด์ Jouer Cosmetics ค่ะคุณผู้ชม สีวันนี้ขออนุญาตใช้สีที่มี shimmer นิดหนึ่งนะคะ นั่นน่าจะเป็นสี เอ่อ Marigold นะฮะ เอาจริงแม้แปรงมันก็นิ่มๆนะ ไม่สากหน้า แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติซักไปแล้วมันจะบานไปกว่านี้มากแค่ไหนนะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ แน่นอนค่ะ ชูเอมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวขอใช้เป็นไฮไลท์ของ Jouer Cosmetic นะคะ เป็นในส่วนของ All Over Face and Body Highlighter ค่ะ สี Mountain Glow ค่ะ นะฮะ แปรงก็นี้เลย Lux Highlighter จะบอกว่าฉันมีแปรงแบบนี้ประมาณ ยี่สิบ ล้านอันละ <laughs> ก็คือมีเยอะมากแปรงแบบนี้ เพราะว่าเป็นแปรงที่ปัด highlighter ได้ เป็นแปรงที่เซตแป้ง อุ้ยตายแล้วไฮไลท์แบบพุ่งมาก เป็นแปรงที่เซตใต้ตาได้ คือเป็นแปรงที่ค่อนข้างอเนกประสงค์หนึ่งอันนะฮะ หน้าฉันนะฮะ เราเหลือแปรงอีกสองอันที่เราไม่ได้ใช้ ซึ่งอันนี้เราใช้รองพื้นไงปกติแล้วเราก็เลยไม่ได้หยิบมาใช้นะคะ แต่เดี๋ยวเบสจะลองหยิบแปรงนี้มาใช้นะ เป็น Petit Sleeping นะฮะ มาใช้กับอะไร เดี๋ยวจะลองใช้กับตัวนี้ค่ะ เป็น เอ่อ Soleil Tan de Chanel ตัวที่เป็น Fluid นะฮะ ให้คุณผู้ชมดู ปึ๊บ นะ สีก็คือ Sun Kisses นะฮะ อ้าว อ่ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อ้า คุณผู้ชม น้องออกมาแล้ว นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปใช้แปรงแบบนี้นะ แตะไป แล้วก็มาทาไลท์ๆไปแบบนี้ ให้มันมีความฉ่ำกว่าเดิม
Mira, llegó el son cubano.
แต่งหน้าฉ่ำเบอร์แรง ในกล้องอาจจะดูแบบฉ่ำมาก แต่ว่าเบสว่าของจริงคือสวยเลย สวยมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ลิปวันนี้นะคะ จะใช้เป็น Chapter One Beauty นะคะ สีที่เบสเลือกใช้ในวันนี้เป็นสี เอ่อ Pretty in Love นะคะ สีออกชมพูชมพูนั่นเองนะแม่จ๋า
Ah, qué bueno.
คุณผู้ชมคะ step สุดท้ายจบทุกอย่างด้วยสิ่งนี้ค่ะ เป็นในส่วนของ All Nighter Makeup Setting Spray Long Lasting จาก Urban Decay นะคะ พัดลมพัดหน้าก่อนคุณผู้ชมคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองใช้แปรงจาก Zoeva นะคะ เป็นแปรงแบบเซตใหญ่สุดของเขาอะเซตจัดเต็มเนี่ยมีแปรงหน้า สิบ อัน แล้วก็แปรงตาอีก สิบห้า อันนะคะ นั่นคือ Makeup Artist Makeup Zoo Bag นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฉันรู้สึกว่ามันคุ้มค่านะกับการลงทุนนะคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมได้หน้าที่สวยได้หน้าที่เก๋นะคะคุณผู้ชม เบสจะบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งว่าเบสเป็นคนให้ความสำคัญกับแปรงมาก ในช่วงหลังๆที่ใช้แปรงมาตลอดเนี่ยเบสรู้สึกว่าแปรงทำให้การแต่งหน้าเบสรวดเร็วทำให้การแต่งหน้าเบสเนี่ยมันสวยแล้วก็ดู flawless มากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสที่จะได้ใช้แปรง Zoeva ก็ลองใช้ดูนะคะวันนี้เป็นเพียงการมาพูดให้คุณผู้ชมดูนะคะเพราะดิฉันก็ไม่ได้สปอนเซอร์ให้มาพูดในสิ่งนี้นะคะดิฉันก็ซื้อเองคุณผู้ชมก็เห็นวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะว่า Beauty Parcel ก็ซื้อมานะคะซึ่งเซตนี้ก็ราคา เก้าพัน บาทนะคะคุณผู้ชมก็ถ้าใครที่อยากได้ก็จัดไปหนึ่งชุดค่ะนะคะก็สามารถซื้อได้ที่ Sephora นะคะคุณผู้ชมฉันไม่แน่ใจว่ามีสาขาไหนบ้างหรือว่ามีที่ Sephora ออนไลน์อะไรบ้างนะคะคุณลองเปิดเว็บไซต์ดูเดี๋ยวจะลิงก์คุณผู้ชมดูข้างล่างนะคะว่ามีตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบเราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
Esto es pa' que te enteres, esto es el detalle. Si caliente está la acera, más caliente está la calle. Dile a Catalina que te compre un guayo, que la yuca se me está pasando, pero que llamen a los bomberos.